มาฝั่งด้านดีกันบ้างนะคะ Hinomoto นะคะ อี หนึ่งห้าสอง นะคะ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆวันนี้เลยค่ะ ก็ สภาพพร้อมใช้งานนะคะคันนี้เดี๋ยวชั่วโมงการใช้งานค่ะ ชั่วโมงการใช้งานของคันนี้นะคะห้าร้อยสี่สิบสองชั่วโมงนะคะสำหรับรถร้านเรานะคะ เป็นชั่วโมงจริงนะคะ ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนเข็มไมล์ใดๆนะคะคันนี้นะคะ สภาพดีสีสวยค่ะ ก็เป็นสีเดิมๆนะคะ จากโรงงานนะคะ เป็น Hinomoto รุ่น อี หนึ่งห้าสอง นะคะ สิบห้าแรงนะคะ ระบบขับเคลื่อนนะคะ แล้วเขาขับสองนะคะ ก็ยางหน้ายางหน้านะคะ มีรอยแตกลายงาบ้างนะคะ ตามสภาพแล้วส่วนยางหลังค่ะยังดอกดีอยู่นะคะ ใช้งานได้ยาวๆกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเขาก็มีโรตารี่มากับตัวเครื่องด้วยนะคะ โรตารี่ประมาณเมตรสองเมตรสามนะคะ ประมาณนี้ก็ไม่ไม่แน่ใจว่าอ่ารุ่นไหนนะคะ ก็จะเป็นโรตารี่นะคะ นี่ เดี๋ยวเราให้ชมนะคะ ใบโรตารี่นะคะ ยังเต็มๆอยู่เลยนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ยาวเช่นกันค่ะ หลังจากที่ชมวิดีโอสาธิตการใช้งานไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูสีใกล้ๆกันค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีเดิมนะคะ เป็น Hinomoto นะคะ รุ่นเต็มๆว่า อี หนึ่งห้าสอง นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สิบห้าจุดห้า นะคะ เกือบ สิบหก แรงนะคะ ก็เป็นเครื่องดีเซล สอง สูบนะคะ คันนี้จะเป็น Hinomoto คันนี้สีสวยมากเลยค่ะ ยังสีเดิมๆอยู่เลยนะคะ ก็จะเป็นสีคล้ายๆแบบคูโบต้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเครื่องข้างในกันนะคะ เอ๊ะชะตาคุเรนากาโอเพนดิกิไนすいません。โอ้สุค่ะ ก็จะเป็นกดปุ่มตรงนี้นะคะสำหรับเครื่องตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องดีเซลนะคะสองสูบนะคะ ก็ เป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเครื่องของ Hinomoto อยู่นะคะ แต่ว่ารุ่นใหม่ๆของ Hinomoto นะคะ บางรุ่นก็จะใช้แบบเป็นเครื่องของคูโบต้าแล้วนะคะ แบตเตอรี่นะคะเขาก็จะเป็นแบตตัวใหญ่นะคะ วางไว้ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นแบตขนาด แปดสิบห้า นะคะ คันนี้นะคะเราไม่ได้แถมแบตเตอรี่ไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นถ้าลูกค้าอยากได้แบตใหม่นะคะ ก็เพิ่มประมาณ สองพัน บาทค่ะ เราก็จะใส่แบตใหม่ให้นะคะ คันนี้นะคะ เครื่องดีสีสวยนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ปกติอยู่ค่ะ เราขายนะคะ เป็นสภาพพร้อมใช้นะคะ อันนี้เป็นยางหน้านะคะ ยางหน้าก็จะมีรอยแตกลายงานเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่ายังใช้งานได้อยู่นะคะ แล้วก็ยางหลังนะคะ ยังดอกดีอยู่เลยค่ะ บริเวณกระทะนะคะ อาจจะมีรอยสนิมนิดนึงนะคะ ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะคะ ชั่วโมงการใช้งานของคันนี้นะคะ ห้าร้อยสี่สิบสอง ชั่วโมงค่ะ อันนี้ก็เป็นชั่วโมงจริงๆนะคะ บริเวณด้านหน้านี้ก็มีกระจกมาให้ด้วยนะคะ ก็บริเวณเกียร์นะคะ ต่างๆ ก็จะอยู่บนนี้นี่ค่ะ ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่นะคะคันนี้ ก็จะเป็นรุ่นเดิมๆนะคะ ข้อดีของเกียร์ธรรมดาคือแบบรุ่นก่อนๆคือเขาจะไม่ค่อยเสียค่ะ แล้วก็รวมถึงถ้าเสียก็ค่าซ่อมก็ไม่ได้แบบว่า อ่าแพงเท่าแบบว่ารุ่นใหม่ที่มีออปหลายๆ option เสริมนะคะ พี ที โอ ปั่นอ่า โรตารี่นะคะ ปั่นได้ปกตินะคะ เดินหน้าได้อย่างเดียวนะคะ แล้วก็มีโรตารี่มาด้วยนะคะสำหรับคันนี้โรตารี่นะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มาพร้อมกันนะคะ แล้วก็บริเวณข้างนี้นะคะ ก็จะมี อ่าที่ปิดด้วยนะคะ แล้วเวลาเราปั่นไปนะคะ มันก็จะไม่ได้ขึ้นแบบว่าเป็นเป็นผงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเรียบไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถอดสลักอะไรปกติเหมือนโรตารี่บ้านเราเลยค่ะ อันนี้เบาะนะคะ เบาะก็อาจจะมีรอย แตกบ้างนะคะ แต่ว่ายังใช้ได้อยู่นะคะ ถือว่ายังสภาพโอเคค่ะ อันนี้แล้วก็จะมี ท่อไอเสียนะคะ อยู่บริเวณทางด้านข้างด้านซ้ายออกมานี้นะคะ ก็ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับโรตารี่นะคะ ปกติเลย ก็เป็นรุ่นเดิมๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวเราลงราคาไว้ข้างล่างนี้นะคะ ก็สนใจก็ทักมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นขับสองนะคะเพลาเดียวนะคะ ระบบขับเคลื่อนสองล้อเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ วงยังไงวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ M Japan สองพันยี่สิบเอ็ด รวมถึงเพจ Facebook นะคะ เราก็มีเพจนะคะ ชื่อเดียวกันกับใน YouTube เลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่อุปการะร้านเราเล็กๆของเราเสมอมาค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ